ลวก ใส่ เป็นปลาพวงนะครับ กดตำแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้คุณราชันได้ปลามาอีกแล้วจำได้ครับ จากคลิปที่แล้วปลานะครับผม อันนี้คุณราชันใส่ช่องฟิตไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาพลวงแล้วก็ปลาก้างนะครับผม วันนี้คุณราชันจะทำเป็นน้ำพริกนอกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างพริกนอกก็ต้องมีถั่วเน่านะครับผม เกลือชูรสนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ หอมแดงพริก อันนี้จะเป็นผักกาดจ้อนนะครับผม แล้วก็มะเขือยาว ต้นหอมผักชี แตงกวามะเขือนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาต้มผักก่อนนะครับผมใส่ผักก่อนนะครับผมเอาแต่ยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับผม ก็มะเขือครับผมลูกเดียวก็พอแล้วนี่ดูลูกใหญ่มากเลยนะครับ เสียดายของ นี่ ครับเดี๋ยววางหม้อก่อนนะครับผมวางหม้อลงแล้วนะครับผม นี่โค้ชใส่น้ำมาแล้ว ก็ใส่ผักลงไปแล้วนะครับผม ต้มก่อน ลวก ใส่มะเขือลงไป นี่ก็ต้มเลยนะครับผม หอมแดงกับนี่ พริกนะครับผม แซ่บๆหน่อย ก็ปิดฝาไว้นะครับผม เอาละครับ ระหว่างที่ผักสุกแล้วก็ย่างปลาแล้วนะครับ เป็นปลาพวงนะครับ ตัวใหญ่มากเลยแค่นี้ก็เต็มคาราเบลแล้วนะครับผม มาดูผักก่อนนะครับว่าสุกหรือยังเอ่ย ดูสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวก่อน ไม่ ว้าว โอ้โหได้แล้วได้แล้วตะก้อ สุกแล้วเนาะ ไม่นะฮะ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวไปเจอมุตโต้นะครับ นอกน้ำพริกแล้ว พริกนะครับผม ลองทำตามดูนะครับสูตรนี้อร่อยมากครับผม แดงลงไปนะครับ มะเขือเทศนี้ไว้ก่อนนะครับผม เอาลูกมา ใครจะกินอ้าว พริกนอกปลาโป้งนะครับผมโอ้โหร้อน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  ควันออกหอมมากเลยนะครับ มันเป็นปลาธรรมชาตินะครับเนาะ เดี๋ยวมาที่บ้านนะครับ เอาลูกเอา แค่นี้แหละครับผมอันนี้เอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย กดตำแล้วนะครับ น้ำพริกนอกปลาพวงนะครับผม แล้วครับแล้วก็มะเขือเทศ โอ้โห มันร้อนมันร้อนมันร้อน อ้าวนี่นะครับผม นี่ ครับ น้ำลายไหลแล้วนะครับ ใส่ผักชีลงไปนะครับ ผงนัวครับผม ใส่เกลืออีกนิดหน่อย นี่ถั่วเน่าครับ น่ากินไหมเอ่ย เอาละครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่ เอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม นี่จะมีพวกปลาอันนี้มะเขือนะครับผมแตงกวานี่แหละ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะครับ โอ้กว่าจะได้กินท่ามกลางสายฝนเลยครับโอ้บรรยากาศวันนี้นะครับผมฝนตกมาด้วย เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม น้ำหอมของ ปลาที่เราจี่นะครับผมแล้วก็ถั่วเน่าโอ้เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผมนี่ ผักลวกนี่แหละอร่อยครับขออนุญาตใช้มือนะครับกินน้ำพริกน็อกไม่ใช้มือไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยว ปลาก้าง อร่อยมากครับ นี่มะเขือยาวครับผม บรรยากาศแบบนี้นะครับกินน้ำพริกน็อกครับโอ้เข้ากันดีมากครับผม สวยๆครับ โอ้หลังโคราชานเปียกหมดแล้ว <laughs> นี่นะครับผม มะเขือครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ